บขส.ศรีสะเกษหรือว่า สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้รถไปรถตู้ไปอำเภอบึงบูรนะครับศรีสะเกษบึงบูร คันนี้ก็ศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยนะครับคันนี้นี่ครับตามป้ายเลยนะครับ ศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยแล้วก็คันนี้ก็เป็น ราศีสไลนะครับนี่รถตู้ไปราศีสไล รถตู้คันนี้ไป รัตนบุรีนะครับคันนี้รัตนบุรีศรีสะเกษรัตนบุรี รัตนบุรีนี่เป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตารางเดินรถตู้รัตนบุรีนะครับ ตามก็ตามนี้นะครับ นี่ครับศรีสะเกษรัตนบุรีคิวที่หนึ่งก็แปดโมงนะครับ รัตนบุรีคิวที่หนึ่งก็หกโมงเช้านั่นเองนะครับ คันสุดท้ายที่ศรีสะเกษก็คือ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็น คันสุดท้ายที่รัตนบุรี สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับบ่ายสี่โมงยี่สิบนั่นเองนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของ สถานีขนส่งผู้โดยสารศรีสะเกษนะครับสถานีขนส่งโดยสารผู้โดยสารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางฝั่งนี้เป็นคิวรถตู้นะครับเมื่อสักครู่นี้นี่ ทางนี้เป็นรถตู้นะครับที่ผมพาเดินชมนะครับเดี๋ยวจะไปเดินชม ฝั่งรถบัสนะครับทีนี้ เดี๋ยวเดินมาดูบรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่จำหน่าย ตั๋วโดยสารนะครับฝั่งนี้เป็นรถบัสนะครับนี่ศรีสะเกษน้ำยืน ตรงนี้ก็เป็น ที่นั่งรอรถโดยสารนะครับ ศรีสะเกษกันทรลักษณ์แล้วก็น้ำยืนนะครับตรงนี้ นี่ครับศรีสะเกษกันทรลักษณ์น้ำยืน อันนี้ศรีสะเกษกันทรลักษณ์นะครับ ออกหกโมงเช้านะครับรอบแรก คันนี้อุบลนะครับอุบลกรุงเทพครับคันนี้ อุบลกรุงเทพ คันนี้ศรีสะเกษขุขันธ์ครับ ศรีสะเกษขุขันธ์ คันนี้ก็เป็นขุนหารนะครับศรีสะเกษขุนหาร บริษัทขุนหารพัฒนา ทางโน้นก็เป็นปรางกู่ครับ อำเภอปรางกู่อันนี้รถตู้ไปอุบล อันนี้ศรีสะเกษปรางกู่ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ บขส.ศรีสะเกษหรือว่าสถานีขนส่งผู้โดยสาร จังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้เห็นมันเห็ดเห็ดยากแห้งเลย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ